นานๆหน่อยนะเดี๋ยวฝั่งนี้ก็มี
สวัสดีครับ วันนี้อยู่บ้านสวนที่จังหวัดชัยนาทนะครับ
พ่อพ่อนะ
มื้อเย็นวันที่
เดี๋ยวเบาให้
20 มกราคม 2565 ปาร์ตี้สุกี้ MK ครับ มาดูกัน
เพื่อนเหรอแม่
ไม่ใช่ผมใหญ่
นี่
เออ
สุกี้หม้อใหญ่เลย
แม่มาเปลี่ยนกับหนูก็ได้ เนี่ย
ผมใหญ่
นะหนูได้หมด
ไม่ชอบใหญ่
มื้อเย็นครอบครัวเราครับ ท่านประธานเปิดแล้วครับ เอาเลยเอาเลย ไปกินที่ร้านไม่ได้ก็ต้อง
อุ้ย อย่าเอาที่คีบมาให้ประธานประธานคีบไม่ขึ้น
สั่งแล้วก็เอามาต้มเองที่บ้านนะครับ
เอาอะไรตักน้ำ
เดี๋ยวพายมา อันนี้ น้ำชาตาเสือ แซวคุณพ่อบอกว่าอยากกินเบียร์ซื้อมาให้เฉยเลย
พ่อพัก
พ่อเอาวะเบียร์คนละครึ่ง
ไม่เอา
เอ้า แม่เบียร์ผมคนละครึ่งไหม
พ่อบอกไม่เอา
ทำไมไม่เดือดแล้วล่ะ
นี่ไงมันกำลังร้อน
เบา
เออเอาเลย ไอ้ลูกกลมๆนี่มันคืออะไรไผ่
ไอ
ไอ้สีส้มๆเนี่ยแม่ว่าคืออะไร
อะไรนะหยดน้ำไข่เค็ม
ไม่รู้
เออแม่ลองดูของแปลก
มันก็ไม่เคยกินหรอก
พ่อเป็นไง
มันแปลกดี
อืม
ดี
อร่อยไหม
มันมีไข่เค็มอยู่ข้างใน
ลอย
ได้ไหม
อืม
เออ
นี่นะยก MK มาอยู่บ้านเราเลยนะ
มันจะแปลกๆคันๆแม่ลองตักชิมดูมันจะมันๆเค็มๆ
อยากจะดูของในเปิดเลย
เย็นพอปะ
เย็นแล้วล่ะ6 โมงแล้วป่ะ
ไม่เบียร์
อือหือ
กาดดอกมาตอนไหน
การหนูเอามาจาก สวน
มันเป็นเบียร์ที่อร่อยที่สุดในชีวิตที่เคยกินมาเลยอ่ะ
เออ
เพราะว่าคุณพ่อซื้อมาให้อ่ะ ครั้ง
ตั้งแรง
เกิดมาเป็นชีวิตอ่ะอายุ36 ปีพ่อซื้อเบียร์ให้กินอ่ะ
เออช้อนไม่ได้มา
ไม่เป็นเนี่ยไงช้อนของหนูก็ได้
สุดๆอ่ะอร่อยมากหวานเย็นชื่นใจต้องถ่ายคลิปเก็บไปดูแล้วเนี่ย
เอามาก็ถ้วยช้อนไม่ได้มาดูเถอะบ้างก็เนี่ย
มันข้าวสด
บรรยากาศยามเย็นบ้านสวน
เอาเส้นอีกไหมพ่อ พ่อเอาเส้น
ไม่ต้องรีบค่อยๆกินพ่อ
มีรอดนะ อ๋อ
เวลาเขาไปกิน MK เขาก็ค่อยๆกินอย่างเงี้ย
อ้าว ท่านประธานช้อนกลางก็ไม่มีนะ ผมไม่ถนัดตะเกียบ
แม่ ไม่เอาช้อนสดเลย
ผมไม่ถนัด
ช้อนส้อมไม่มีอะ ส้อมมีไหมช้อนส้อมที่บ้าน
มี ไปอยู่ในตู้เหรอ
อร่อยนะ
เออ
ย่อย
ไปกินเยอะมาจาก
อร่อยพ่อบอกอร่อยอร่อยไหม
ย่อย
แจน กินเยอะเลยพวกเจ้าวันเนี้ย หมาไม่เคยกินข้าวหลามพ่อ
อืม
อะไร
ควันโดนแม่เต็มเต็ม มันร้อนฝั่งนี้ฝั่งเดียว แม่โดนเต็มๆเลยอะ